สวัสดีครับ เรามาดูพยากรณ์อากาศของนครสวรรค์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้กันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง ไปดูกันเลยครับ ใช่ครับคำถามก็น่าคิดนะครับว่ามกราคมที่นครสวรรค์เนี่ยจะมีแค่ความหนาวเย็นจริง ๆ เหรอ หรือว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น เอาละข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับเดือนข้างหน้า เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมใหญ่ ๆ กันก่อนดีกว่านะครับ สิ่งที่ทุกคนน่าจะอยากรู้เป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของอุณหภูมินั่นเอง ถ้าดูจากตารางนี้ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิดูเผินๆแล้วเนี่ยก็คือปกติเลยนะครับสำหรับช่วงเวลานี้ของปี อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่แถวๆ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ส่วนต่ำสุดก็ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา ก็คือกลางวันก็ยังสบายๆนะครับ แต่กลางคืนก็จะเย็นลง แต่ว่าเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยมันเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องทั้งหมดครับ สิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ มันอยู่ตรงที่เราต้องมองข้ามตัวเลขบนเทอร์โมมิเตอร์ไป และลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดูครับ ใช่แล้วครับ และเนี่ยแหละครับคือประเด็นที่น่ากังวลที่สุดของการพยากรณ์ในครั้งนี้เลย นั่นก็คือปัญหาที่ซ่อนอยู่ ภัยแล้งครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงครับ โอ้โห ดูจากกราฟแท่งนี่สิครับ ความแตกต่างมันชัดเจนมากจริง ๆ แท่งสีน้ำเงินเข้มคือปริมาณน้ำฝนปกติในเดือนมกราคมใช่ไหมครับ แล้วดูแท่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิครับ มันลดลงไปแบบน่าใจหายเลย ใช่ครับ ตัวเลขที่น่าตกใจก็คือปริมาณน้ำฝนที่คาดการไว้เนี่ย มันจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติของเดือนถึงลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์คือหายไปเกือบหนึ่งใน สาม เลยนะครับ แล้วถ้าจะให้เห็นภาพชัดกว่านั้นอีกนะครับ ตลอดทั้งเดือนมกราคมเนี่ยคาดว่าจะมีฝนตกลงมารวมกันแล้วไม่ถึง สิบ มิลลิเมตรครับ น้อยมากๆเลยนะ น้อยขนาดไหนเลยเหรอครับ ก็คือตลอดทั้งเดือนเนี่ยอาจจะมีฝนตกจริง ๆ แค่ หนึ่ง หรือ สอง วันเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนว่าภาวะขาดแคลนน้ำฝนที่รุนแรงขนาดเนี้ยมันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วทั้งจังหวัดแน่นอนครับ ทีนี้พออากาศมันแห้งมากๆเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะสงบนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันอยู่ สอง อย่างเลย ที่เราต้องคอยเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ อันตรายอย่างแรกเลยคือภัยเงียบจากหมอกที่หนาจัดครับ คือพอมีความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาเนี่ย มันจะพาอากาศเย็นๆมาด้วย ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ perfect เลยครับสำหรับการเกิดหมอกหนาๆ โดยเฉพาะช่วงเช้าๆเนี่ยทัศนวิสัยจะแย่ลงไปมากเลย และจากภัยเงียบๆอย่างหมอกหนานะครับ เราอาจจะต้องเจอกับอีกหนึ่งอันตรายที่มาแบบตรงกันข้ามเลย นั่นก็คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกครับ ปรากฏการณ์นี้ก็คือลมที่พัดจากฝั่งเมียนมาข้ามมาทางตะวันออก ซึ่งมันสามารถกระตุ้นให้เกิดสภาพอากาศที่รุนแรงแบบฉับพลันได้เลย โดยเฉพาะแถบภาคเหนือของไทยเรา แล้วผลกระทบของมันเป็นยังไงเนี่ยล่ะครับ โอ้โห มันมาแบบชุดใหญ่เลยนะ ทั้งพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นแบบปุบปับ ลมกระโชกแรงที่สร้างความเสียหายได้ แล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีลูกเห็บตกลงมาด้วยก็ได้ครับ คือมันมาสั้นๆ แต่รุนแรง แล้วก็คาดเดายากมาก เอาเลยครับ พอเห็นภาพรวมของความเสี่ยงทั้งหมดแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้ชีวิตประจำวันยังไง ต้องเตรียมตัวรับมือกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันครับ เริ่มจากพี่น้องเกษตรกรก่อนเลยนะครับ สิ่งสำคัญที่ต้องทำเลยก็คือ หนึ่ง. เตรียมการป้องกันความเสียหายของพืชผลที่อาจจะเกิดจากลมแรงหรือลูกเห็บ สอง. ต้องวางแผนการใช้น้ำให้ดีเลยครับ เพราะฝนจะน้อยมากจริง ๆ และ สาม. ต้องคอยติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดเผื่อมีประกาศเตือนภัยพายุแบบฉับพลัน ส่วนสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ข้อควรระวังหลักๆ ก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ เวลาขับรถตอนเช้าๆที่มีหมอกหนาเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองจากอากาศที่เย็นลงด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ คอยฟังข่าวสารเรื่องสภาพอากาศจากหน่วยงานราชการอยู่เสมอเผื่อมีประกาศเตือนภัยฉุกเฉินครับ สุดท้ายนี้เนี่ยครับพอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาประติดประต่อกันทั้งเรื่องอุณหภูมิที่เย็นลง ฝนที่หายไปหมอกหนา แล้วก็ความเสี่ยงจากพายุ มันก็ทำให้เราเห็นภาพรวมของเดือนมกราคมที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงมากๆเลยครับ มันมีคำเปรียบเปรยหนึ่งจากในข้อมูลที่ผมว่ามันสรุปภาพของเดือนนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่ามันเปรียบเหมือนคืนที่อากาศนิ่งสนิทและเย็นเยียบ ที่ต้องคอยระวังลมกระโชกแรง ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในชั่วพริบตา คือมันเป็นช่วงเวลาที่ดูภายนอกเหมือนจะสงบนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ และพร้อมจะปรากฏขึ้นมาได้ทุกเมื่อโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยครับ